เหรียญเสมาเล็ก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม รุ่นเสา5ปี12นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญเสมาเล็กนะครับ เสา5ปี12ของหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ เสา5เนี่ยจะมีเลข5อะไรตรงนี้อยู่นะครับ เป็นรุ่นเสา5เขาจะมีเหรียญที่เหมือนกันอีกเหรียญหนึ่งก็คือปี06นะครับ <coughs> แล้วก็มีเหรียญนี้เป็นปีรุ่นเสา5ปี12นะครับจุดสังเกตเนี่ยก็คือว่า เหรียญตรงในตาหลวงพ่อนะครับ ตาข้างขวาเนี่ยเขาจะแกะเป็นลูกในตาจะแกะเป็นเส้นนะครับ มีขีดอยู่เห็นไหมครับ <coughs> มีขีดเป็นเส้นอยู่นะครับ เส้นตั้งลงมานะครับ แล้วก็เหรียญแท้ๆเนี่ยจะค่อนข้างคมนะครับ มีเส้นสายค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างนึงก็คือตรงหูเหรียญนะครับ หูเหรียญรูเจาะเนี่ยเขาจะเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปลิ้นอะไรเลยนะครับ จะเห็นว่าไม่มีปลิ้นนะครับ จะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปลิ้น ขอบด้านข้างนี่ยกนิดหน่อยนะครับ ตัวอักษรวัดดอนยายหอม แล้วก็ยันอักขระนี่มีขยื่นเล็กน้อยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่เหรียญเนื้อเงินนี่จะไม่หนานะครับ จะค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบางค่อนข้างบางนิดหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ แกะหน้าหลวงพ่อได้พอสมควรครับ งดงามพอสมควรนะครับ เหรียญขนาดเล็ก เล็กกว่าข้อนิ้วก้อยนะครับ ได้ครึ่งข้อ สูงไม่ถึง2เซนนะครับ กว้างก็เซนกว่าเหมือนกันนะครับ เล็กมากนะครับ เหรียญเสมาเล็ก หลวงพ่อเงินนะครับ ปี12รุ่นเสา5ขอบคุณครับ